ออกโรงเตือนใจมาคัสแรชฟอร์ดออกสื่อพร้อมอธิบายเหตุผลว่าทำไมเขาถึงปฏิบัติกับเจดอนซานโชไม่เท่ากัน เอริกเทนฮากได้ออกมาให้สัมภาษณ์ก่อนเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะต้องบุกไปเยือนวูลแฮมตันวันเดอร์เอในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษคืนวันพฤหัสบดีที่ 1 ต่อเช้ามืดวันศุกร์ที่ 2 กุมภาพันธ์นี้ 3:15 น.ตามเวลาประเทศไทย โดยนอกเหนือจากสภาพทีมโดยรวมแล้วอีกหนึ่งประเด็นที่นักข่าวหยิบยกขึ้นมาก็คือกรณีผิดวินัยของมาคัสแรชฟอร์ดหนึ่งในแข้งคนสำคัญของทีมซึ่งเทนฮากก็ได้ตอบไว้ว่าที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผมไม่จำเป็นต้องมานั่งสอนใครผู้เล่นทุกคนต้องจัดการตัวเองได้พวกเขาจำเป็นต้องตระหนักให้ได้ว่าสิ่งไหนพึงกระทำหรือไม่พึงกระทำและเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณต้องการค้าแข้งในฟุตบอลระดับสูงสิ่งที่ต้องแลกมาก็คือวิถีชีวิตที่ไม่เหมือนคนทั่วไป หลังจากนั้นนายใหญ่ชาวดัตช์ถูกถามเพิ่มเติมว่าทั้งเจดอนซานโชและมาคัสแรชฟอร์ดต่างก็มีความผิดกันทั้งคู่แต่ทำไมถึงได้รับบทลงโทษต่างกันซึ่งตัวเทนฮากก็ได้ตอบไว้ดังนี้ในกรณีของแรชฟอร์ดพวกเราสามารถจัดการกันได้ภายในแต่ตัวซานโชนั้นเลือกที่จะพูดออกสื่อ